เงินเข้าคนละครึ่งแล้วทำไงต่อนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ก็วิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะคะ ทุกคนก็ให้คลิกเข้าแอปเป๋าตังค่ะ ตอนนี้รัฐบาลนะคะ ก็โอนเงินเข้ามาให้เราแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตรงนี้ให้ใส่พินนะคะ หกหลักเนาะทุกคน ให้กดคำว่าเติมเงินค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกธนาคารนะ ลดเอาธนาคารกรุงไทยมันจะมีให้เลือกสองช่องทางนะคะ ก็คือเติมเงินผ่านแอปเนาะ หรือว่าใช้ คิว อาร์ code ของ พร้อมเพย์ นะคะ ก็จะเป็น คิว อาร์ code มันจะง่ายกว่านะคะ พอได้ คิว อาร์ code ขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ให้กดบันทึกค่ะ นี่นะคะ บันทึกสำเร็จมันจะไปอยู่ในคลังภาพในโทรศัพท์ของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็กดเก็บหน้านี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาเข้าแอปธนาคารกรุงไทยค่ะ ให้กดที่คำว่าสแกนค่ะ แล้วก็เลือกนี่นะคะ ตัวนี้ที่เป็นรูปเหมือนภูเขาเนี่ย มันจะลิงก์เข้าไปในแกลเลอรี่ของเรากดค่ะ กดตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกอัลบั้มนะคะ มาดูนะคะ ตรงรายการทั้งหมดเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code อยู่ ก็ไปหา คิว อาร์ code ให้เจอนะคะทุกคน แล้วก็เลือก คิว อาร์ code ตัวนี้ค่ะ พอเลือก คิว อาร์ code เสร็จนะคะ ก็มันจะโชว์หมายเลขพร้อมเพย์ตรงนี้ขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ รถก็จะเติมเงินจำนวน ห้าสิบ บาทนะคะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็กดยืนยันก็เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสลิปโอนเงินนะคะ เขาก็จะบอกว่าเติมเงินพร้อมเพย์เข้ามาในแอปเป๋าตังเรียบร้อยเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดนะคะไปที่เข้าแอปเป๋าตังนะคะตรงนี้เราสามารถกดกลับได้เลยค่ะ กดกลับไปอีกเนาะ เพื่อที่จะไปเช็คเงินเข้า ตอนแรกรถมีเงินอยู่แล้วนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เติมเข้าไปอีก ห้าสิบ นะ กดคำว่าหน้าหลักในแถบ อาร์ จี Wallet นะคะ นี่ค่ะก็เงินเข้านะคะ คือตอนแรกรถมี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็เพิ่มมาเมื่อกี้ ห้าสิบ ก็เป็น สองร้อย นะคะ เงินเข้าเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ลองไปเช็คสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ กดใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยก็เราก็สามารถไปใช้จ่ายได้นะคะ พอไปถึงร้านค้าเราซื้อของอะไรเสร็จเราก็เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา แล้วก็เข้ามาหน้านี้นะคะ แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ code เพื่อจ่ายเนาะ เราก็นำ อ่า ตัวนี้นะคะ ไปสแกน คิว อาร์ code ของร้านที่เราไปซื้อของนะคะ เขาเรียกว่าแอปถุงเงินเนาะ ก็สแกนเสร็จแล้วก็ยืนยันการใช้จ่ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ